มาดูเคลใบหยักกันนะคะ ใครอยากปลูกเคลใบหยักได้สวยๆต้นใหญ่ๆ ใบหยัก หยักเต็มที่เลยค่ะสวยมากๆต้องปลูกในที่โล่งแจ้ง ให้ได้รับแสงแดดเต็มที่เขาจะแข็งแรงมากแล้วที่สำคัญนะคะ เขาก็ชอบปุ๋ยด้วย ปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ยหมัก มูลไส้เดือน ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัว ได้ทั้งนั้นค่ะ แล้วก็อย่าให้ดิน ข้างล่างแข็งนะคะคอยดูแล ให้เขาสวนวัชพืชขึ้นนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะอยู่ด้วยกันได้ เขาก็เจริญเติบโตได้ดี อายุยืนเหมือนกันนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับ ด้วยก็ได้ค่ะกินได้ เป็นผักที่มีสุข